เดี๋ยวสิพามาเบิ่งวิธีเช็คสิทธิ์เงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยนะครับ วิธีการเข้า LINE ในมือถือนะครับ นี่ครับ
ครับนี่วิธีแรกก็กดเข้าไปใน LINE ก่อน
ก่อนอื่นเราก็เข้าไปในโปรแกรม LINE นะครับ อันนี้รูปที่เราเซฟ QR code ไว้นะครับ เวลาเราเข้าไปในโปรแกรม LINE แล้วเราเข้าไปตรง เพิ่มเพื่อนด้วย QR code นะครับ มันสิขึ้น รูปล่าสุดที่เราเซฟไว้นะครับ อยู่หัวมุมบนนะครับ ก็พี่น้องก็เซฟรูปที่เป็น QR code จากในคลิปก่อนผมก็ได้ครับ หรือเข้าไปใน Facebook กระทรวง เกษตรและอุตสาหกรรมนะครับ กระทรวงอ้อยและน้ำตาลนะครับ แล้วก็ เข้าไปเอารูป QR code นะครับ มาไว้ในมือถือแล้วก็เข้า LINE นะครับ แล้วก็กดไปตรง QR code แล้วก็หัวมุมบนนะครับ กดรูปที่เราเซฟ QR code ไว้นะครับ นี่ครับ กดตรง QR code นะครับ ข้างบนมุมบนนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ รูปเราก็เลือกรูปที่เราเซฟไว้นะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้น เป็นหมู่กันใน LINE นะครับ
เพิ่มเพื่อน
ครับ นี่ครับ เช็คสิทธิ์อ้อยนะครับ ตรวจสิทธิ์อ้อยนะครับ
ตอบสิทธิ์ ครับมันก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ
มันก็จะขึ้นโปรแกรมมานะครับ ขอเชิญเกษตรกรชาวไร่อ้อยตรวจสิทธิ์เงินช่วยเหลือนะครับ
มา ตรวจสอบสิทธิ์
เราก็ กดตรวจสอบนะครับ มันก็ยังกดผิดมันก็จะขึ้นมาให้กดยืนยันตัวบุคคลนะครับเราก็กดไปที่
ต้องการยืนยันตัวบุคคลก่อนยืนยันตัวบุคคล
ตรงยืนยันตัวบุคคลนะครับ มันก็สิให้กรอก
ใส่หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ
หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ13หลัก นะครับเราก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชนเรานะครับ
ใส่
อันนี้สำหรับผู้ที่เฮ็ดโควตาอ้อยนะครับ
หมายเลขบัตรประชาชน ลง
เราก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชนเรานะครับ กรอกตัวเลขนะครับ
ตัวเลขครับ
กรอก13หลักไปนะครับ หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ กรอกไปแล้วก็กดส่งนะครับ กดตกลงกดส่งไป นะครับ มันก็สิเด้งขึ้นมาให้นะครับ
ครับที่บอก
เด้งขึ้นมาให้เลยว่า เอ้าชื่อว่าอิหยังบัตรประชาชนอิหยัง มีนี่ครับเฮ็ดอ้อยส่งโรงงานใดแน่นะครับ ของผมมี2สัญญานะครับเฮ็ด2โรงงานมันก็สิบอกว่าส่งโรงงานใดเท่าใดนะครับ เราอ่านรายละเอียดแล้วเราก็ไปที่เมนูนะครับ เรา อ่านแล้วว่ามันถูกต้องนะครับเราก็กด ตรวจสอบยืนยันความถูกต้องนะครับ
ยืนยันข้อมูลถูกต้อง
กดว่าตรวจสอบถูกต้องนะครับถ้ากดเขาจะให้พิมพ์มา ให้พิมพ์คำว่าใช่หรือบ่ใช่นะครับเราก็กดคำว่าใช่นะครับ
ใช่
ก็คือเราตรวจสอบแล้วนะครับ ว่าปกตินะครับ พอกดใช่ปั๊บเขาก็สิส่ง เอกสารนี้นะครับ ไปให้ธ.ก.ส.นะครับ เนี่ยเราก็สิท่ารับเงินนะครับ ตรวจสอบสถานะนะครับ เขาก็สิขึ้นมาว่า สถานะเงินช่วยเหลือของคุณ นะครับ ยืนยันข้อมูลก็ส่งข้อมูลไปธ.ก.ส.แล้วนะครับก็ท่ารับเงินนะครับ